ตัวอย่างที่ 4 นะ บนตึกนะ ตึกเนี้ยสูง ตึกสูง 10 เมตร บนตึกก็จะมีถังน้ำนะ ถังน้ำก็จะมีก๊อกนะ มีก๊อกน้ำ อันนี้คือก๊อกน้ำนะ แล้วก็จะมี ก๊อกน้ำนี่มันรั่ว ก็จะมี หยดน้ำนะ หยดน้ำ หยดน้ำนี้ก็จะไหลสู่พื้นนะ ลงไป ทีละหยดนะ หยดที่ 1 ผ่านไป หยดที่ 2 ก็จะตามมา โจทย์ถามว่าในเวลา t นะ t ตัวนี้ 1 นาที หรือ 60 วินาที t เท่ากับ 60 วินาทีเนี้ย หยดน้ำจะออกมากี่หยด เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องไปคำนวณหาว่า 1 หยด ใช้เวลากี่วินาที เรามาวิเคราะห์จากโจทย์นะ หยดน้ำนะหล่นลงมาเองตามแรงโน้มถ่วงของโลก เพราะฉะนั้นก็มีความหมายว่าความเร็วต้นหรือ u นะคะมีขนาดเท่ากับ 0 เมตรต่อวินาที ตกเองด้วยความเร่งก็คือมี g ทิศลงเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาที ความสูงของตึกเท่ากับ 10 เมตร ก็จะมีขนาดเท่ากับการกระจัดของหยดน้ำ การกระจัดก็คือจากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายก็คือ s เพราะฉะนั้นการกระจัดของหยดน้ำก็เท่ากับความสูงของตึกนั่นก็คือ 10 เมตร สิ่งที่เราจะหาตอนนี้ก็คือเวลาที่หยดน้ำใช้ในการเคลื่อนที่จากจุดเริ่มต้นถึงจุดสุดท้ายใช้เวลาเท่ากับ กี่วินาที นะคะ เพราะฉะนั้น พิจารณาจากโจทย์ มันไม่เกี่ยวกับ v เพราะฉะนั้นสูตรที่เราเลือกใช้เราก็ใช้ s เท่ากับ u คูณด้วย t ทิศเดียวกันสูตรเป็นบวก เศษ1ส่วน2 g t ยกกำลัง2แทนค่า s นะ s เท่ากับ 10 u เป็น 0 คูณกับ t บวก1ส่วน2 g คือ 10 t ยกกำลัง2 0 คูณ t ก็ได้ 0 2 ตัด 10 ก็เหลือ 5t ยกกำลัง2ย้ายมาก็จะได้ t ยกกำลัง2ตัดเหลือ 2 นะ เท่ากับ t ยกกำลัง2เราต้องการ t เดียว t เดียวก็ติดรูท2หรือ t เดียวถอด square root ออกมาก็จะประมาณ 1.41 วินาที ก็หมายความว่า 1 วินาทีหยดน้ำถึงจะตกถึงพื้น นะคะ แต่โจทย์ถามว่าแล้ว 1 นาที 1 นาทีก็คือ 60 วินาทีจะออกมากี่หยด เพราะฉะนั้นจากเวลา 1.41 วินาทีจะออกมาน้ำจะหยดออกมาเพียง 1 หยด ถ้า 60 วินาทีจะออกมากี่หยด นักเรียนก็เทียบเลย 60 คูณ 1 หารด้วย 1.41 นะคำตอบก็จะอยู่ประมาณ 42.5 หยดนะคะ 42.5 หยด นักเรียนสามารถที่จะปัดใช่ไหมคะ ปัดได้เลย ปัดให้เป็น 43 หยด ก็หมายความว่า 60 วินาทีออกมา 43 หยดนั่นเองนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่ 5 นะ พูดถึงบอลลูนนะ บอลลูนนะเคลื่อนที่โดยใช้เชื้อเพลิง เพราะฉะนั้นถ้าเราพิจารณาบอลลูนจะไม่มีความเร่งหรือ G มาเกี่ยวข้อง แต่เมื่อไหร่ที่ บอลลูนเชื้อเพลิงหมดนะบอลลูนก็จะหล่นภายใต้ G กรณีนี้นะคะเราจะพิจารณาวัตถุหรือระเบิดนะที่อยู่ในบอลลูนนะจะมีตัว G เข้ามาเกี่ยวข้อง เห็นนักเรียนลองดูเนาะโจทย์บอกว่าบอลลูนลอยขึ้น อันนี้คือบอลลูน ลอยขึ้น โจทย์บอกว่าความเร็วคงที่นักเรียนจำได้ใช่ไหมคะว่าถ้าพูดถึงความเร็วคงที่เราต้องนึกถึงสามเหลี่ยมและถ้าเราพิจารณาบอลลูนหรือพิจารณาจรวดหรือพิจารณาบั้งไฟ ทุกเหล่านี้มันเคลื่อนที่โดยเชื้อเพลิงจะไม่มี G มาเกี่ยวข้องนะจะไม่พิจารณาความเร่งแต่เมื่อไหร่ที่เชื้อเพลิงหมดนะเราก็จะนำ G มาพิจารณาตอนนี้บอลลูนเคลื่อนที่โดยอาศัยเชื้อเพลิงเคลื่อนที่ขึ้นด้วย V คงที่โจทย์บอก V มาเท่ากับ 5 เมตรต่อวินาที เคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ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 นะคะ ปึ๊บ ใช้เวลาสัก t เท่ากับ 30 วินาทีปรากฏว่าปล่อยวัตถุหรือปล่อย ลูกระเบิดนะลูกระเบิดซึ่งอยู่ในบอลลูนนะคะปล่อยลูกระเบิดลงมาโจทย์ถามว่านานกี่วินาทีลูกระเบิดถึงจะตกถึงพื้น นักเรียนฟังตรงนี้ดีๆนะคะลูกระเบิดมากับลูกบอลลูนเมื่อนักเรียนปล่อยลูกระเบิดออกจากบอลลูนลูกระเบิดจะไม่ตกในทันที ลูกระเบิดจะลอยขึ้น ตามบอลลูนโดยความเร็วของระเบิดจะมีความเร็วเท่ากับความเร็วของบอลลูนนะอันนี้คือความเร็วของบอลลูนเพราะฉะนั้นความเร็วของระเบิดก็จะต้องเท่ากับ U อันนี้คือ U ของระเบิดนะ U มีทิศขึ้นจะเท่ากับ V หรือความเร็วของบอลลูนคือ 5 เมตรต่อวินาทีตอนนี้เราพิจารณาลูกระเบิดก็ต้องมี G มาเกี่ยวข้องเพราะลูกระเบิดเคลื่อนที่ตามบอลลูนไปแป๊บหนึ่งก็จะต้องตกนั่นก็คือมี G G ก็คือมีทิศลงมีขนาดเท่ากับ 10 เมตรต่อวินาทียกกำลังสองโจทย์ถามว่า เวลาใช้เวลาเท่าไหร่ถึงจะตกถึง พื้นเพราะฉะนั้นจากข้อมูลช่วงแรกเราพิจารณาบอลลูนเป็นการเคลื่อนที่แบบความเร็วคงที่พิจารณา บอลลูนนะเคลื่อนที่แบบความเร็วคงที่โจทย์ให้ v มา t มาเพราะฉะนั้นเราสามารถหา s ได้นะ หา s ได้จาก s เท่ากับ v คูณ t S ตัวนี้คือระยะทางที่บอลลูนเคลื่อนที่ได้ V ก็คือ 5 นะคะ V ก็คือ 5 T ก็คือ 30 เพราะฉะนั้นระยะทางที่บอลลูนเคลื่อนที่ได้คือ 150 เมตร อันนี้คือบอลลูนเคลื่อนที่ได้เท่ากับ 150 เมตร ก็จะมีขนาดเท่ากับการกระจัดของระเบิดนั่นเอง เพราะระเบิดก็เคลื่อนที่ขึ้นแล้วก็ต้องตก การกระจัดพิจารณาจากตรงนี้นะคะนักเรียนจากจุดเริ่มต้นคือตรงนี้ถึงจุดสุดท้ายมันก็เท่ากับ S ของบอลลูนนั่นเอง ดังนั้นถ้าเราพิจารณา ระเบิดนะคะ ข้อมูลของระเบิดเราก็จะมี U มี G มี T แล้วก็ S ด้วยนะ S ก็คือต้องเป็นลบ 150 หน่วยเป็นเมตร จะพบว่าไม่เกี่ยวกับ V เพราะฉะนั้นสูตรที่เราเลือกใช้ในการพิจารณาระเบิดนะคะก็คือ S เท่ากับ UT จะพบว่า U กับ G สวนทางกัน สูตรที่ใช้คือลบเศษ1ส่วน2 G T กำลัง2นักเรียนอย่าลืมนะคะว่า S ตัวนี้คือการกระจัด การกระจัดต้องเป็นเส้นตรงลากจากจุดเริ่มต้นไปจุดสุดท้าย เพราะฉะนั้นตรงนี้คือจุดเริ่มต้น ตรงนี้คือจุดเริ่มต้น ตรงนี้คือจุดสุดท้าย เพราะฉะนั้นตกลงมาต่ำกว่าการกระจัดก็เลยเป็นลบเท่ากับลบ150 เท่ากับ U คือความเร็วต้นของระเบิดมันก็จะเท่ากับความเร็วของบอลลูนก็คือ 5 คูณด้วย t ลบเศษ1ส่วน2 g ก็คือ 10 t ยกกำลัง2ลบ150 เท่ากับ 5t ลบตัดตัด 5t ยกกำลัง2ทั้งหมดมี 3 พจน์นะคะนักเรียนต้องนำความรู้ทางคณิตศาสตร์เรื่องการแยกวงเล็บหรือการแยก factor มาใช้ในการแก้สมการ ซึ่งรูปแบบของการแยก factor นะก็คือ ax ยกกำลัง2บวกลบ bx บวกลบ c เท่ากับ 0 แล้วนักเรียนก็ต้องแยกเป็น 2 วงเล็บแบบนี้นะกลับไปทบทวนนะ ต่อมาคุณครูก็จะจัดรูปข้างล่างนะคะให้เรียงดีกรีให้เหมือน รูปทั่วไป นะก็จากลบย้ายมาลบ 5t กำลัง2อยู่ขวามือย้ายมาซ้ายมือก็จะกลายเป็นบวก 5t กำลัง2นะเรียงดีกรีต่อไป 5t อยู่ฝั่งขวามือเป็นบวกย้ายมาก็จะกลายเป็นลบ 5t ส่วนลบ150ไม่ได้ย้ายข้างก็ดึงลงมาติดลบเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นขวามือก็จะกลายเป็น0ต่อมาในการแก้สมการเราจะทำยังไงให้สัมประสิทธิ์ข้างหน้านะมีค่าน้อยที่สุดหรือกลายเป็น1อย่างตอนนี้สัมประสิทธิ์ข้างหน้าเป็นเลข5นะเพราะฉะนั้นให้นักเรียนนำ5หารตลอดสมการคำว่าตลอดสมการก็คือหารทั้งซ้ายมือแล้วก็ขวามือพจน์แรก5ตัด5ตัวแปรที่เหลือก็คือเหลือ5 เหลือ t ยกกำลังสอง พจน์ที่2ตัดตัดก็เหลือลบ t ตัดตัดก็คือเหลือลบ อะไรอ่ะ 5 อันนี้คือเหลือ 5 ใช่ไหมคะนักเรียน ลบ150น่าจะเป็นลบ150 5 1เป็น5 2เป็น10 5 3เป็น15ลบ30เท่ากับ0นะนักเรียนก็แยกเป็น2วงเล็บ t ยกกำลังสองหมายความว่ามี t 2ตัวนี้เราไปพิจารณาในกระดาษทดนะว่าอะไรที่มันคูณกันแล้วได้พจน์สุดท้าย พจน์สุดท้ายก็คือลบ30แล้วอะไรที่มันบวกกันได้พจน์กลางนะพจน์กลางก็คือลบ1พจน์สุดท้ายคือลบ30ลบ1นะเพราะฉะนั้นก็จะมี6กับ5 6กับ5ให้ใครเป็นบวกให้ใครเป็นลบนักเรียนมาดูถ้าเราให้6เป็นลบก็ต้องเป็นทั้งคู่อันนี้ด้วยนะคะลบ6คูณบวก5ได้ลบ30ลบ6บวกขึ้นมา5ได้ลบ1เพราะฉะนั้นถูกต้องเพราะฉะนั้นนักเรียนนำลบ6มาใส่ตรงนี้แล้วก็บวก5มาใส่ตรงนี้อันนี้คือการแก้สมการทางคณิตศาสตร์นะเพราะฉะนั้นคำตอบที่เราได้วงเล็บแรก t ตัวนี้ t เป็นอะไรลบกับ6ถึงจะกลายเป็น0เพราะฉะนั้น t ตัวแรกก็ต้องเป็น6ต่อมา t ตัวนี้เป็นอะไรบวกกับ5แล้วถึงจะกลายเป็น0เพราะฉะนั้น t พจน์นี้ก็จะกลายเป็นลบ5ทีนี้ในวิชาฟิสิกส์ของเราตัวแปร t ตัวนี้คือเวลาเพราะฉะนั้นเวลาของเราติดลบไม่ได้คำตอบที่เราจะเลือกก็ต้องเลือก t ที่เป็นบวกดังนั้นคำตอบก็คือ t เท่ากับ6ในหน่วยของวินาทีนั่นเองดังนั้นลูกระเบิดนะก็จะใช้เวลา6วินาทีถึงจะตกถึงพื้นนะคะ